มุ่งมั่นคว้าแชมป์3รุ่น เชื่อลูกชายทำได้แม้กระดูกเป็นรอง แซม ยุทธการ ยุทธการมวยไทย มั่นใจว่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ทัพหน้า ส.เปรมบุตร จะสามารถคว้าแชมป์รุ่นที่ 3 ในรอบปีมาครองได้ แม้กระดูกมวยจะเป็นรองคู่ชิงอย่างพลายทองคำแอดสันป่าตอง น้องมีความตั้งใจที่จะล่าแชมป์เอามาคาดเอวต่อเนื่อง ไฟต์นี้ขึ้นมา 108 ปอนด์กระดูกก็เป็นรองเขา แต่เชื่อว่าจะเอาแชมป์มาให้ได้ การเตรียมตัวก็ซ้อมเต็มที่ และก็มีความมุ่งมั่นมากๆทว่าได้แชมป์เส้นนี้ ถือว่าชิง 3 รุ่น ได้ทั้ง 3 รุ่นในปีเดียว ก็ฝากติดตามด้วยครับ มวยคู่นี้จะเป็นการชิงแชมป์ที่ว่างรุ่นไลท์ฟลายเวท 108 ปอนด์ของพายทีวี พบกันในศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียม วันพฤหัสบดีที่ 27 พฤศจิกายนนี้ ที่สนามมวยเวทีราชดำเนิน พร้อมรับชมถ่ายทอดสดได้ที่เดียวทางแอปพลิเคชันพายทีวี แฟนมวยชอบใครมากกว่ากัน ลองเม้นเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ